ครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีงามๆอีกแล้วครับท่านครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Street Food on Tour นะครับผมวันนี้ก็อีกแล้วครับเมนูผัดๆนะครับผม <laughs> เป็นเมนูข้าวผัดครับผม วันนี้จะเป็นข้าวผัดปลาสลิดนะครับผมนะครับ ปลาสลิดตอนนี้ผมก็ได้ทำการทอดแล้วก็แยก เอากระดูกออกไปแล้วนะครับผมทีนี้เราจะมาแนะนำเพื่อนๆเรื่องการทอดปลาสลิดนะครับ ก็คือ อย่างแรกเลยเพื่อนๆก็ต้องเอาปลาสลิดลงไปทอดในน้ำมันก่อนนะครับในน้ำมันที่ว่าเป็นกลางๆไม่ใช้ไฟแรงมากนะครับแล้วก็ไม่ใช้ไฟที่อ่อนมาก ทอดปลาสลิดให้ปลาสุกประมาณนะครับ แค่ 70% นะครับผม ถามว่าทำไมไม่ทอดให้สุกเลย คืออย่างนี้ครับ ในตัวปลาสลิดเนี่ยจะมีมันเขาอยู่ตรงนี้นะครับ มันเขาจะเกาะอยู่ตรงนี้เราทอดแค่ 70-75% เพื่อให้มันเขาย่อยสลายเข้าไปในเนื้อปลาสลิดนะครับผมทีนี้เราก็จะนำมาแยกเอากระดูกออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ครับ แล้วเราก็จะเอากลับไปทอดให้กรอบอีกครั้งหนึ่งครับผม เพื่อนๆคงเข้าใจนะครับผม แล้วก็สูตรข้าวผัดวันนี้สังเกตเห็นว่าตามหลักแล้วข้าวผัดของผมทุกสูตรทุกเมนูเนี่ยจะมีเนยเค็มแต่วันนี้ไม่มี ที่ไม่มีนี่ก็คือเพราะว่า เราจะได้ความเค็มจากตัวปลาสลิดแล้วก็มันปลานะครับ นะฮะมันปลาเราแยกออกมาในส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเราก็ทอดให้ ซึมซับเข้าไปในตัวของในส่วนของเนื้อปลานะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นข้าว ที่เราใส่ตู้เย็นไว้แล้วเนาะ แนะนำกันไปทุกคลิปนะครับการทำข้าวผัดเด็ดสุดเด็ดให้อร่อย ว่าเราจะต้องใช้ข้าว ที่เรากินไม่หมดแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ หรือว่าถ้าเราไม่มีข้าวที่กินไม่หมดหรือข้าวเหลือ เราก็หุงใหม่ได้นะครับผมแล้วก็ ตักเอาส่วนบนของข้าวมาวางไว้ให้เย็นนะครับแล้วก็เอาไป แช่ในตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงก็เราจะได้ข้าวที่มาทำข้าวผัด ได้เลยนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นแครอทครับผม จริงๆถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่แต่ที่ผมใส่ก็คือว่าเพื่อให้ตัดสีสันของสีข้าวนะครับผม ข้าวสีขาวแครอทสีส้มตัดกันสวยงามนักหนาเพิ่มเติมด้วย ต้นหอม หอมซอยเอาเฉพาะ ตัวใบหอมนะครับตัวนี้ครับผม ส่วนขาวๆเราไม่เอาเอาเฉพาะส่วนเขียวๆก็ประมาณนั้นครับผม <laughs> อธิบายฟังยากจัง <laughs> โอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันขั้นตอนกันต่อไปครับผม ครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้เราก็ตั้งน้ำมันไว้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะร้อนละ เนาะ เดี๋ยวเราเอาปลาลงใส่ดูก่อน โอเคครับได้ที่แล้วครับผม ส่วนตัวนี้เพื่อนๆสงสัยจะงงเอ๊ะทำไมไม่หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันก็คือไม่ต้องงงแล้วครับผม <laughs> อันนี้เอาไว้แต่งหน้าข้าวผัดครับผม <laughs> ใส่ลงไปเลยครับ <laughs> ไม่ต้องงง <laughs> อันนี้เราก็จะเทลงไปเลยนะครับ ผัดให้ กรอบนอกนุ่มในนะครับผม ครับพี่น้องครับผม ตอนนี้เขาก็ทอดปลาสลิดกรอบแล้วเนาะจะตักออกบัดนี้ เหลืองกรอบแล้วนะครับ ครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการผัดกันแล้วเนาะ ผมวอร์มกระทะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่น้ำมันลงไปครับผม ใส่น้ำมันก็ต้องกะประมาณดูว่าข้าวเรามีกี่เสิร์ฟนะครับ ถ้าไม่พอยังไงก็เพิ่มเติมที่หลังได้นะครับผม ปลาสลิดที่เราทอดไว้นะครับใส่ลงไปได้เลยครับผม แครอทครับ ใส่ลงไปผัดรวมกันเลยครับผม ซีอิ๊วขาวครับนิดนึงครับผมประมาณว่า1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครับผม ประมาณ1ช้อนชาครับผม ก็จะผัดให้เข้ากันนะครับ สูตรนี้จะไม่เหมือนสูตรอื่นที่ว่าไม่มีกระเทียมนะครับไม่มีกระเทียมสับแล้วก็ไม่มีเนยเค็มเนาะ จะเป็นสูตรอีกสูตรหนึ่ง ที่ทำได้ง่ายๆนะครับเพื่อนๆครับผม ผมก็จะใส่นะครับน้ำต้มสุกลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้เนื้อปลาชุ่มฉ่ำขึ้นมาหน่อยครับผม ไม่แห้งจนเกินไปเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ข้าวเลยนะครับผมเพื่อนๆครับ ใส่ลงไปได้เลยครับผม อย่าเพิ่งเร่งไฟแรงนะครับเดี๋ยวค่อยเร่งทีหลัง นี่ผัดเยอะหน่อยวันนี้ สูตรนี้ก็จะไม่มีไข่ไก่ด้วยนะครับ แต่บางท่านนะถ้าอยากใส่ก็ได้ไม่เป็นไรใส่ได้เลยครับผม จะใส่น้ำมันหอยครับ ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะครับผมกะประมาณเอาเนาะ นะฮะ วันนี้3เสิร์ฟครับผม ซีอิ๊วขาวอีก1ช้อนโต๊ะครับผม เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม 2-3 อย่าง น้ำตาลทรายอีกประมาณสัก ครึ่งช้อนชาครับผม ทีนี้เราก็จะเร่งไฟนะครับผม เรามาผัดให้เข้ากันครับผม โอเคละปิดแก๊สละ เราก็จะโรยต้นหอมลงไปครับผม สูตรนี้ใส่น้ำมันหอยด้วยเนาะก็เลยทำให้ข้าวเนี่ยอร่อยนะครับผม แล้วก็อ่อนนุ่มไวด้วย โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปตักใส่จานให้เพื่อนๆชมกันครับผม ไปกันครับ ครับเพื่อนๆครับผมก็เสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งเมนูแล้วนะครับ นี่คือเมนูข้าวผัดปลาสลิดครับผม เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำ ทานกันดูนะครับ เผื่อว่าจะถูกอกถูกใจสูตรนี้เนาะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็เข้ามาดูคลิปของช่อง Street Food on Tour นะครับ ทุกๆวันก็จะไม่1ก็2เมนูแล้วครับเราต้องเจอกันแน่นอนเพราะว่าผมก็ชอบในเรื่องการทำอาหารแล้วก็ชอบที่จะเรียนรู้จากเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดพลั้งไปอะไรยังไงก็ให้เพื่อนๆ เข้ามาคอมเมนต์แนะนำวิธีการอะไรต่างๆได้ผมน้อมรับด้วยความยินดีครับผม ก่อนจากกันไปเมนูนี้ขอให้ เพื่อนๆทุกท่านสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะครับผมมีเงินมีทองใช้ จะได้ขาดมือนะครับผมคิดหวังสิ่งใดก็หาเงินซื้อเอานะครับ <laughs> สำหรับเมนูนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่เมนูหน้าครับไปก่อนครับ สวัสดีงามๆครับผม กดติดตามไว้นำเด้อ